สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการอธิบายความสามารถของทันจูโร่นะครับพ่อของทันจิโร่นั่นเองนะครับบอกได้เลยนะครับตัวนี้เป็นตัว support ที่ดีที่สุดในเกมแล้วจริงๆนะฮะสำหรับตัวของทันจูโร่นี่นะเดี๋ยวมาดูนะว่ามีความสามารถยังไงบ้างนะผมอ่านคร่าวๆแล้วรู้สึกโอ้โหว้าวมากเลยนะสำหรับทันจูโร่ตัวนี้นะ โอ้โหนะผมบอกได้เลยนะมันสามารถแทนในส่วนของเกียโกะก็ได้นะครับแทนในส่วนของทามโยะก็ได้นะครับในส่วนของ ทันจูโร่นี้นะครับเรามาดูในส่วนของท่าไม้ตายของทันจูโร่ดูนะครับว่าในส่วนนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับอันแรกนะครับก็คือท่าเต้นรำของเทพเจ้าอัคคีของฟินิกซ์นะฮะชื่อก็เท่แล้วนะครับสำหรับท่าไม้ตายของทันจูโร่นะก็นะฮะ เรื่องการโจมตีเนี่ยผมบอกได้เลยก็ไม่ต้องสนใจนะสนใจในส่วนของเรื่องของ support เพื่อนๆในทีมนะว่ามันมีความสามารถอะไรบ้างครับสำหรับตัวนี้ผมบอกได้เลยนะค่าตั้งต้นของตัวมันเองเนี่ยมีค่า speed เนี่ยเยอะมากๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวแรกนะครับที่ ใช้ท่าไม้ตายหรือว่าตีก่อนเพื่อนๆนะครับก็คือท่าตั้งต้นเนี่ยก็คือ 1,405 นะครับซึ่งผมว่าเยอะที่สุดในเกมแล้วนะครับก็จะมีเกโกะอีกตัวหนึ่งนะที่ค่าตั้งต้นเนี่ยประมาณนี้นะเกโกะนะผมให้ดูเกโกะหน่อยนะ สำหรับเกโกะนะนี่นะค่าตั้งต้นอ้าวไม่ได้ไม่ใช่นะค่าตั้งต้นเนี่ยเกโกะมากที่สุดในเกมนะแล้วรองลงมาก็เป็นในส่วนของทันจูโร่นะก็คือเพิ่มเล็กๆน้อยๆนะเอา2หน่วยเองนะประมาณ2หน่วยนะที่ช้ากว่านะแต่ผมว่าก็ เป็นตัวที่แทนในส่วนของ เกโกะนะแล้วก็แทนของทามโยะแน่นอน 100% นะยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะก็นะสำหรับตัว ทันจูโร่นี่นะถ้าไม่ตายนะก็อย่างที่บอกไปนะโจมตีศัตรูทั้งหมดสร้างความเสียหาย160% นะและลดการโจมตีของเป้าหมายลงตรงนี้นะน่าสนใจมากนะครับก็คือลดการโจมตีเป้าหมายลง 15% นะโอ้โหลดลงไปเยอะทีเดียวนะเพราะว่า ศัตรูที่โจมตีลดลงเนี่ยบอกได้เลยนะว่าจะความสามารถจะ drop ลงไปนะแล้วก็นะเป็นเวลา2 turn นะเพิ่มขีดจำกัดของความเสียหายลดความเสียหาย 15% นะอย่างเช่นความเสียหายเนี่ยมี 100% ใช่ไหมครับก็จะลดลงนะเหมือนเราเพิ่มขีดจำกัดลดความเสียหายเนี่ยจริงๆเราลดความเสียหาย 100% ใช่ไหมครับ เราก็ลดลงไปอีกนะสำหรับลดความเสียหายนี่นะนี่ลดความเสียหายนี่นะสมมุติว่าตอนเนี้ยเรามี 100% เต็มแล้วเนี่ยมันตันแค่ 100% ใช่ไหมจากที่คำพูดเนี่ยนี่เนี่ย ลดความเสียหายเนี่ยสูงสุด 70% นะครับก็คือจะเพิ่มมาอีก 15% นั่นคือ 85% นะ 85% นะ 15% ใช่ไหมนี่นะเนี่ย นี่ฮะเป็น 85% เนี่ยครับของขีดจำกัดของการลดความเสียหายนะหมายความว่า ตอนนี้มันเกิน limit สมมติว่าเพื่อนๆ 100% แล้วเนี่ยมันได้แค่ 70 ใช่ไหมครับมันก็จะขยับไป 85% นะซึ่งจะลดความเสียหายได้เยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็และเพิ่มลดความเสียหายไปอีกทั้งหมดนะ 15% นะสำหรับตัวที่ยังไม่ถึง 85% เนี่ยครับก็จะเพิ่มขึ้นนะอาจจะตันหรือว่าอาจจะ 50% 40% อะไรก็ว่ากันไปนะก็จะเพิ่มในส่วนลดความเสียหายไปอีก3 turn นะเนี่ยครับทั้ง ลดนะลดความสามารถศัตรูนะแล้วก็เพิ่มความสามารถของเราเองนะนี่คือ support แรกของในส่วนของทันจูโร่นะฮะมาดูในส่วนของ skill ตัวทันจูโร่นะก็เพิ่ม SP นะ 35% นะแล้วความเร็วอีก 50% เนี่ยดูสิฮะ ความเร็วก็เพิ่มไปอีกนะอีก50นะมันหมายความว่านะ ก็จะเพิ่มนะในส่วนนี้ไปอีก50นะก็จะเป็น 1,455 นะก็เร็วนะเร็วขึ้นนะแล้วก็ ต้านทานการทำลายเกราะนะเหมือนกับ อีก 30% นะก็จะมีความถึกขึ้นนะในส่วนทันจูโร่นะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะในส่วนของ skill นะ skill ทักษะนะก็จะโจมตีเป้าหมายแบบ1เป้าหมายนะสร้างความเสียหาย 100% นะเราไม่ได้ดูในเรื่องของการโจมตีนะ ทันจูโร่เนี่ยเป็นตัว support ที่ดีมากๆนะเรามาดูในส่วนของ ความสามารถต่อไปนะก็จะเป็นในส่วนของลดการโจมตีของเป้าหมายลง 15% นะรวมกับของพลังโจมตี รวมกับของถ้าไม่ตายเนี่ยอีก 15% เนี่ยก็จะลด เป้าหมายนะก็จะถูกลดความแรงการโจมตีไปนะพลังโจมตีไป 30% นะฮะดูสิครับความโกงนะหมายความว่าการโจมตีของศัตรูเนี่ยก็จะเหลือแค่ 70% เท่านั้นนะจาก1ล้านนะง่ายๆเลยจาก1ล้านที่ตีเรานะก็จะเหลือแค่ 700,000 เท่านั้นนะฮะโอ้โหนะลดไปเยอะทีเดียวนะสำหรับเรื่องนี้นะเรื่องพลังโจมตีนะผมมองได้เลยนะฝ่ายตรงข้ามร้องไห้แล้วนะ <laughs> ในส่วนนี้นะเป็นเวลา2 turn นะนอกจากนี้ยังเพิ่มโจมตีกับพันธมิตรอีก 25% เป็นเวลา2 turn นะหมายความว่า จริงๆแล้วผมมองอย่างนี้นะคือแบบถ้าหากเขามีทันจูโร่เหมือนกันนะ ฮะเราก็จะถูกลดนะเราจะถูกลดไปนะ 5% เท่านั้นนะครับมันขึ้นอยู่กับเนี้ยความเร็วนะความเร็วของทันจูโร่นะแล้วก็ตัวต่อไปของเรานะว่าจะตีก่อนที่จะโดนลดพลังโจมตีหรือเปล่านะ ถ้าหากว่าสมมุตินะ ทันจูโร่ buff ปุ๊บนะแล้วตัวต่อไปตีนะแล้วทันจูโร่ลด buff นะมันก็ผมก็มองว่ามันก็นะ ก็เป็นประโยชน์นะ แต่ถ้าหากว่ามันลด <laughs> เราก็โดนลด 5% นะอย่างเช่นที่เราช้านะ ถึงแม้ทันจิโร่เรามาก่อนนะฟ้าบก็ให้นะ แต่ว่าทันจิโร่เขากลับมาเหมือนลดเหมือนเรานะ เหมือนแลกกันนะ แลกกันลดนะครับ เราก็จะลด 5% นะ เราก็จะไม่ได้อะไรเหมือนกับโดนล้าง buff ไปนะ โดนล้าง buff ของทันจิโร่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ที่ผมเคยบอกนะ ก็คืออาจจะลดนะ เหมือนกับลดความโจมตีของเป้าหมายลง 20% แล้วก็เพิ่มโจมตีกับพันธมิตรทั้งหมด 30% เนี่ย มันก็คือเราต้องเพิ่มในส่วนของอะไรฮะ ส่วนของเลือดของมูซันนะ ให้ได้เลเวล 4 นะ นี่คือเลเวล 3 ใช่ไหมเป็นเลเวล 4 เนี่ย ก็จะได้พลังโจมตีเนี่ย ลดพลังโจมตีของเป้าหมายเนี่ย 20% นะ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีของนิดเราเนี่ย 30% นะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าจริงหรือเปล่านะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมมาไปดูในส่วนของ กลุ่มของเซิร์ฟเวียดนามนะ ว่ามันเป็นอย่างนี้นะ แล้วผมก็บอกไปในคลิปที่แล้วนะว่าจะมารีวิวในส่วนของมาอธิบายความสามารถนะของทันจูโร่ดูนะว่า แล้วผมแบบบอกไปนะว่าขออภัยด้วยนะว่าผมพูดผิดไปนะสำหรับทันจูโร่เนี่ยเลเวล 3 เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเป้าหมายลดเป้าหมายลดลง 15% นะครับแล้วก็เพิ่มพันธมิตร 25% นะ ก็จะเพิ่มในส่วนลดเป้าหมาย 20% กับเพิ่มโจมตีของพันธมิตร 30% ต่อเมื่อนะครับก็คือเพื่อนๆอัพเลเวลนะ skill นี้นะให้เลเวล 4 นะครับถึงจะมีความสามารถตามที่ผมบอกนะอ่ะอันนี้คือน้ำจิ้มนะน้ำจิ้มนะที่ผมว้าวจริงๆนะที่มาแทนในส่วนของเกโกะนะแล้วก็ปัดในส่วนของ ทามโยตกไปเพราะอะไรครับมาดูใน skill สุดท้ายนะ skill แฝงนะผมเรียกว่าเป็น skill แฝงนะนี่ฮะเมื่อเริ่มต้นแต่ละรอบนะฟื้นฟูพลังงาน 40% 40 นะนั่นหมายความอะไรครับปกติเนี่ย100เนี่ยคือถ้าไม่ตายเนี่ยนะ100นี่คือสามารถปล่อยถ้าไม่ตายได้เลยใช่ไหมครับแต่เพื่อนๆหลายคนเนี่ยผมบอกให้เลยนะจะโดนพวกทามโยะนะเทนงูนะหรือ ซาเนมินะแบบลดเกรดถ้าไม่ตายนะบอกได้เลยนะตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเพิ่มเกรดไม้ตายให้เพื่อนๆได้เลยนะครับสมมติโดนทามโยะถ้าไม่ตายลงนะป๊าบก็ให้นะสำหรับพลังโจมตีที่มากที่สุดนะ 35% นะแต่ว่านะในส่วนของทันจูโร่เนี่ยก็ buff นะ เอา buff เกรดไม้ตายนะฮะผมเรียกว่าเกรดไม้ตายแล้วกันพลังงานคือเกรดไม้ตายนะเกรดไม้ตายไป 40% เป็นไงฮะ ก็ล้างหักล้างไปนะเพิ่มมาอีก 5% ด้วยนะ อีก5หน่วยนี่นะหมายความว่าจะตีเหมือนกับไม้ตายทำปกตินะแล้วที่มันดีกว่านั้นนั่นก็คืออะไรฮะมันเพิ่มทุก turn นะเพิ่มทุก turn นะเพื่อนดูนะมันเพิ่มทุก turn นะไม่ใช่แค่ turn เดียวนะมันเพิ่มทุก turn นะเห็นบอกว่าเริ่มต้นแต่ละรอบก็คือทุก turn นะเพิ่ม เหมือนกับเกรดไม้ตาย40หน่วยนะหมายความว่าเพื่อนๆสามารถที่จะใช้ถ้าไม่ตายได้ตลอดนะแต่ว่าผมอะนะจากที่แบบกับ ต้องลองรีวิวจริงนะว่ามันจริงหรือเปล่านะเพื่อนๆเพราะว่า อันเนี้ยผมก็ว้าวมาหลายรอบนะพวกเกี่ยวกับเรื่องตัวใหม่นะแต่ลองใช้จริงบางตัวก็ดีบางตัวก็ไม่ดีนะต้องมาลองใช้จริงจริงๆนะว่า เป็นยังไงสำหรับตัวนี้ก็เดี๋ยวรอผมรีวิวอีกทีนะสำหรับทันจูโร่นะว่ามีความสามารถยังไงนะแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้นะผมบอกได้เลยนะเซิร์ฟหลังๆเนี่ยเสียเปรียบเซิร์ฟแรกๆแน่นอนครับว่าเพราะว่าตัวเซิร์ฟแรกๆเนี่ยผมคิดว่าอัดนะอัดทำ11 ดาว 12 ดาว 13 ดาวนะไปแล้วนะแต่ว่าเซิร์ฟ ที่แบบอยู่ไกลๆแบบผมเนี่ยก็จะทำได้แค่8ดาวเท่านั้นนะก็จะเสียเปรียบในเรื่องนี้มากๆเลยครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยผมบอกได้เลยนะตัวนี้มันสามารถแทนเกโกะได้ไงฮะเกโกะเนี่ยนะแบบมันเพิ่มนะเพิ่มในส่วนของเกรดไม้ตายใช่ไหมครับแต่ตัวนี้มาแทนเกโกะได้ครับมันเพิ่มเกรดไม้ตายเหมือนกันนะแล้วกับสำหรับทามาโยะเนี่ยผมบอกว่า มันแทนมาไงอ่ะเพราะว่า ทามาโยะเนี่ยมันคือมันเป็นตัวที่นะในส่วนของผมในความผมในคิดผมนะคือแบบเป็นตัวที่ลดเกรดไม้ตายเป็นตัวที่ดีมากๆนะสำหรับลดเกรดไม้ตายศัตรูนะแต่ถ้าตัวเนี้ยมันมานะเราก็สามารถที่จะโละในส่วนของทามาโยะไปได้เลยเพราะว่าศัตรูเนี่ยก็สามารถใช้ท่าไม้ตายได้ตลอดนะเราเหมือนกับว่าเขาเรียกนะเดี๋ยวนี้มันอยู่ยุคในการที่เราตีสวนกันนะใครที่ เหมือนกับตีแรงแล้วไวนะก็จะเหมือนกับจบไวมันจบไวคือแบบใครที่ตีไวตีแรงเนี่ยก็สามารถทำให้ศัตรูตายได้เร็วขึ้นนะเหมือนกับปกติเนี่ยเราจะยื้อไป 3 4 5 turn นะหรือว่าอาจจะแบบเจอตัวตึงๆเนี่ยอาจจะลดเหมือนกับ15 turn แล้วก็แพ้ไปนะหรือว่าชนะไปก็แล้วแต่นะแต่ว่าตัวนี้มันช่วยให้ลดเวลานะ เหมือนกับเอาไม้ตายใส่แลกกันนะแลกกันไปเลยนะใครตีแรงใครสวนไปสวนมาสวนไปสวนมานะนั่นหมายความว่าถ้าหากว่าทีมเพื่อนๆไม่แข็งแรงพอนะก็อาจจะโดนถ้าไม้ตายไปจบเลยจบเกมนะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยผมก็รู้สึกว่านะตัวที่ได้ประโยชน์ที่สุดนะก็คือพวก ตีท้าย turn จบท้าย turn นะอย่างเช่นในส่วนของซาเนมินะแล้วก็ในส่วนของเลนปีศาจนะเพราะว่ามันเพิ่มในส่วน Attack เยอะมากๆนะแล้วลด Attack ศัตรูนะสำหรับศัตรูที่ไม่มีทันจูโร่นะเรียบร้อยนะผมบอกได้เลยว่าเรียบร้อยเรียบร้อยเลยนะคือแบบว่าจุกจนจุกๆไปเลยนะต้องบอกอย่างนี้นะสำหรับความแรงในส่วนของตัวพวกนี้ตัวเหล่านี้นะตัวในส่วนของซาเนมินะหรือว่าตัวของแลนปีศาจเนี่ยมันเพิ่มความแรงเผาไหม้เลือดออกหรือว่าพิษเนี่ยนะมันขึ้นอยู่กับพลังโจมตีนั่นหมายความว่าการที่เราเพิ่มพลังโจมตีลงไปนะในส่วนของตัวพวกนี้เนี่ยก็จะได้รับ damage เพิ่มขึ้นในส่วนของ จบ turn นะก็จะโดนจุกๆไปเลยนะครับในส่วนนี้นะ แถมนะ ยังลดความเสียหายอีก 30% นะผมไม่แน่ใจนะว่ามันเพิ่มให้กับทั้งทีมหรือเปล่าหรือเพิ่มตัวมันเองนะถ้าเพิ่มทั้งทีมเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันตัวที่โกงมากๆนะและเป็นตัวที่ support ที่ควรมีนะผมว่าตัวนี้เนี่ยทำไว้เนี่ยนะไม่เสียหายแน่นอนครับแล้วก็เป็นตัวที่ดีมากๆนะสำหรับ support ตัวเพื่อนๆนะ สมควรที่จะมีได้เลยนะครับ ก็คืออาจจะมาแทนนะ ผมว่าบอกได้เลยแทนเกโกะก็ได้ในส่วนของเพิ่มเกรดนะใช้ตายนะ แล้วก็ทามโยะเนี่ยก็แทนได้เลยนะ เพราะว่ายังไงก็ต้องมาแลกส่วนกันนะ เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยถ้าศัตรูมีนะ เราก็ต้องมีด้วยนะ เราก็เพิ่มเกรดไม้ตายเขาก็เพิ่มเกรดไม้ตายนะ ก็ตีสวนกันไปนะสำหรับตัวนี้นะ ก็วัดกันนะสำหรับความแรงของใครนะ แล้วความเร็วนะ ใครเร็วก่อนก็ตีก่อนนะ แล้วก็สามารถที่จะทำนะ damage ในส่วนของอะไรฮะ นอกจาก PVP ทำส่วนอะไรฮะทำส่วนของบอสนะ ตีบอสนะ ตีบอสตีด่านต่างๆนะ ช่วยให้ damage ของเพื่อนตีแรงขึ้นนะ ยิ่งเป็นด่านบอสนะ บอสมันไม่มีแบบเราไง ไม่มีทันจูโร่นะ ก็ตีโดนเต็มๆนะ ลดทั้งพลังโจมตีของบอสนะ แล้วเราก็เพิ่ม buff ของเพื่อนๆนะ ให้ตีบอสแรงขึ้นนะโอ้ยอย่างเงี้ยนะ ดีทั้ง PVP ทั้งในส่วนของตีบอส ทั้งลงด่านด้วยนะครับสำหรับตัวทันจูโร่นะ ผมแนะนำนะ ควรมีติดตัวไว้ ติด ID ไว้ ติดทีมไว้ ไม่เสียหายแน่นอนนะ เป็นตัวที่ผมบอกไว้เลยนะ เป็นตัวที่เป็นตัว meta นะ ถ้าผมให้10ดาวนะ ผมให้100เลย สำหรับตัวนี้นะ เป็นตัวที่ดีนะ อันนี้คือ สำหรับ ความสามารถนะอธิบายคำอธิบายความสามารถนะ ผมมองว่าเป็นตัวที่เหมือน support เพื่อนๆนะ ได้เป็นอย่างดีนะ ก็มาแทนแทน 2 ตัวนะ ก็คือมา 1 ตัวก็จะสามารถแทนความสามารถได้ 2 ตัวเลยนะครับสำหรับทันจูโร่นะ อีกอย่างหนึ่งนะ มันมีในส่วนของนี่ฮะนี่นะ ในส่วนของเรื่อง แฟชั่นนะ เห็นไหมแฟชั่นเนี่ยเพิ่มความเร็วนะ แล้วเพิ่มภูมิคุ้มกันด้วยนะภูมิคุ้มกันของตัวนี้เนี่ยผมบอกได้เลย ก็ผมว่ามันก็ มีไม่มีมันไม่มีนะ แต่มันมีความเร็วนะมันมีความเร็วนะ ก็หมายความว่า นะ ก็ลองดูนะ ผมบอกได้เลยในตัวนี้เป็นตัว support ที่ดีที่สุดแล้วนะ ผมว่ามันน่าครบเครื่องในตัว support ของที่ควรจะมีนะสำหรับ support นะ ก็ ลองดูนะเพื่อนๆคิดยังไงนะ ต่างจากผมไหมลองมาคุยกันนะสำหรับเรื่องนี้นะ เรื่องของความสามารถของทันจูโร่พ่อของทันจิโร่นะพระเอกของเรานั่นเองนะ ก็ลองมา ดูนะ ลองมาถกเถียงกันดูนะว่าตัวนี้มันดีจริงหรือเปล่านะแต่สำหรับผมว่าเป็นตัว meta god นะนะฮะ